อ่านอันนี้ให้หน่อย
HADARA ลดใหญ่ใจป้ำปิดท้ายปี
ใช่ค่ะ และนี่คือ HADARA ลดใหญ่ใจป้ำปิดท้ายปีเซลล์รอบที่ 8 เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ Classic Wallet 6 เลยค่ะ นี่คือกระเป๋าสตางค์ Wallet นะคะ อัปเกรดสไตล์ให้ทันสมัยมีสายให้ด้วยค่ะ ด้านในบอกเลยช่องใหญ่จัดเต็ม หรือจะเป็นตัว Classic Wallet 7 รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์สวยเพียวกระชับด้านหน้าใส่โทรศัพท์ได้ ส่วนด้านในนะคะเป็น Full Wallet แบบจัดเต็มนะคะ ที่สำคัญยังมีสายสบายให้ด้วยค่ะ และ Wallet รุ่นสุดท้ายจัดเลยค่ะ Classic Wallet 8 รุ่นนี้นะคะ ช่องเยอะที่สุดใบนี้บอกเลยว่าสามารถใช้แทนกระเป๋าใบจริงได้เลยนะคะ ใส่สะพายยาวมีให้ Wallet ด้านในจัดเต็มค่ะ และนี่คือช่องใส่อุปกรณ์ด้านหลังนะคะ ทุกคนยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเรามี Airwalk 9 มานำเสนอค่ะ ใครเป็นสายแคมปิ้งเดินป่านะคะ หรือมีทริปเที่ยวปลายปีนี้ต้องจัดรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะน้ำหนักเบาค่ะ 304 กรัม ให้ feel เหมือนเดินบนก้อนเมฆเลย ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ Airwalk 10 รุ่นนี้ใส่ง่ายมากทุกคนขาตัวนี้ soft look นะคะ ทุกคนเวลาใส่ก็แค่ปลดตรงนี้สวมเข้าไปแล้วก็ติดค่ะ เป็นรองเท้าที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้นะคะ พื้นนุ่มมากๆค่ะ พื้นรองเนี่ยหนาถึง 5 ชั้นเลยนะคะ และรุ่นสุดท้ายของ Airwalk ค่ะ นั่นคือ Airwalk 11 ค่ะ Slip on กังฟูสู้ฟัด Airwalk 11 บอกเลยว่าเบาเดินง่ายสบายสุดๆค่ะ แค่สวมลงไปนะคะ หน้าผ้าคือเรียบแบบนี้ปักคำว่า HADARA ใครมีแผนเที่ยวนะคะ จัดรุ่น Airwalk ได้เลยนะคะ และนี่คือการเซลล์ครั้งที่ 8 แล้วเจอกันนะคะ